สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด ซิดนะครับ ซิดจาก ไอเอจ มันคือตัวอะไรเอ่ย ซิดคือตัวสล็อตนะครับ ตัวสล็อตมันคืออะไร อันนี้ก็ บอกไม่ถูกนะครับ มันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะสล็อต อันดับแรกเลย หัวมันจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ คอลงมาเสร็จแล้วก็ตัว ก็เป็นสามเหลี่ยมคว่ำนะครับ แล้วก็เป็นขา ยกขาข้างหนึ่ง ขาข้างนี้ก็ เป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็มือยื่นออกมานะครับ แล้วก็มืออีกข้างยื่นไปด้านหลัง สล็อต เขาบอกว่ามันคือตัว เอ้ย ไม่ใช่สล็อตสิซิด มันคือตัวสล็อตจอมขี้เกียจนะครับ ทำไมการ์ตูนชอบมีตัวขี้เกียจขี้เกียจ อยู่ในเรื่องนะครับ แถมตัวขี้เกียจมักจะได้ดิบได้ดีกัน อย่างเช่น โนบิตะ ขี้เกียจแต่ก็มีเพื่อน ช่วยเหลือตลอดเวลา ต่อมา มาดูตรงหัวนะครับ หัวจะวาดยาก มาดู ตรงหัวนะครับ หัวมันก็จะมีตาเป็นตุ่มออกไปนะครับ แล้วก็ตรงจมูกนะครับ จมูกใหญ่ๆ แล้วเราก็จะขีดตรงนี้นะครับ เป็นปากด้านบน แล้วก็วาดลงมาเป็นปากด้านล่าง ง่ายๆนะครับ คราวนี้ก็ลูกตา ตาอันนี้ก็จะกลมๆนะครับ แล้วก็มีตาดำ นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยสำหรับตัวซิด วาดขา ต้นขาเล็กๆนะครับ แล้วก็ขาท่อนล่างใหญ่หน่อย แล้วก็เป็นเท้าไปนะครับ มีเล็บกี่เล็บไม่รู้นะครับ เอาเป็น3แล้วกัน อันนี้ก็เป็น ลำตัว แล้วก็ ขาท่อนบนไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ขาท่อนล่างจะใหญ่กว่า แล้วก็เป็นเท้านะครับ เสร็จแล้วก็เป็นเล็บ 3 เล็บ แล้วก็จะมีหางยาวๆนะครับ เป็นหางตวัดขึ้นดีกว่า แค่นี้นะครับ แขนข้างนี้สั้นไป <coughs> ยาวออกมานิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาตัดเส้นกัน ตัดเส้นรอบนอกนะครับ โอ้เกือบตรงจมูก พอได้นะครับใช้ ปากกาตัดเส้นใหญ่ๆได้ ต่อมาก็ใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ อยู่ไหนเอ่ย แล้วก็เป็นปากนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตา ภายในปากนะครับ ต่อมามาเก็บรายละเอียดมือกันดีกว่า มันก็จะมีส่วนที่ แบ่งนะครับระหว่าง ลายขาวๆที่ท้องกับสี ของ อะไรล่ะ สีของขนตามตัวนะครับ จะพูดสีผิวมันก็ไม่ใช่ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซิด ตัวสล็อธจาก ไอซ์เอจ นะครับ มีอุบัติเหตุในการถ่ายทำนิดหน่อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ